เตรียมเครื่องตำน้ำพริก มะเขือเทศ กระเทียม หอมแดง กะปิกับปลาร้า ข่าตะไคร้ พริกแห้ง
พอแล้วบอกพริกขัวเผ็ดป่ะ
<laughs>
เนาะ
พริกแห้งประมาณ 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11
ตอกขนุนตะกี้นี่กะ
11 ลูก นี่ขนุนหนึ่งลูก แกงหนึ่งหม้อ
เนี่ย
อันนี้ใช้ทั้งหมดนี่เลยกะคะแม่หรือว่าอำใจ
ใช่อ่ะ
ทั้งหมดนี่เลยกะ
ข้างกับพริกพี่หอม
อันนี้ประมาณกี่ลูกคะเนี่ย
เป็นกีบกะ
กระเทียมเนี่ย
นี่หอมมันหัวน้อยนึงกะ20
2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 ประมาณสัก30กีบ กระเทียมสัก30กีบ อันนี้2
5
ประมาณเท่าไหร่
10 15 20หอมแดง25พอละ
หอมแดงประมาณ25ลูก มะเขือเทศเหรอ
หัวน้อย หัวเทศ เนี่ย รักษาออกพอละ
สัก20ลูกเนาะ นี่คือเครื่องทั้งหมด ข่าสัก8แว่น ซอยละเอียดเนาะ
แบบโขกกับน้ำพริกกัน ข่าตะไคร้สองหัว ข่าแปดแว่นก่อน เติมกะปิ
กะปิ ประมาณนี้
ปลาร้าหนึ่งช้อน
ปลาร้า1ช้อน
พอ เข้มข้นเลยแกง
ใส่มะเขือเทศ แล้วก็เอาตำเลยค่ะ
คลุกๆในน้ำพริก
คลุก
โอ้น้ำพริกเหมาะขนาดนี้ น้ำพริก เดี๋ยวใส่แกงกัน เนี่ย
แค่น้ำพริกก็น่ากินแล้วเนาะ
น้ำพริกแกงขนุนนะ
<laughs>
อร่อยเหมาะ
มีชะอม
ต้นหอมผักชี
ต้นหอมผักชี
ใบชะพลู
ใบชะพลู
เนี่ยผักชีใบยาว
ผักชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง นั่นมิตรเอียที่ใส่แกงขนุนนะพวกนี้จะขาดไม่ได้นะ ปัจจัยในการแกงขนุน เนี่ย ชะอม
หั่น เป็นชิ้นเล็กๆ
ใส่แกงขนุน นี่อันหนึ่งห้องห้องที่ผักชีใบยาวกัน
ผักชีฝรั่งแกงขนุน อ่ะก่อนอื่น ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็เราก็ใส่ กระดูกหมูลงไปแล้วก็ปิดฝาไว้เพราะว่าต้องรอให้มันเดือดเดือดอีกครั้งหนึ่งอย่าเพิ่งไปคนนะเดี๋ยวมันจะคาว พักไว้ก่อนรอมันเดือด น้ำเดือดเราใส่ขนุนลงไปเลย
พอนับ
พอน้ำเดือด เต็มที่แล้วเนาะ ขนุนน่าจะสุกพอดี
นี่เราเปื่อยแล้วนี่
เปื่อยแล้วเนาะ น้ำเดือดขนุนสุกละเปื่อยแล้ว ใส่พริกแกงลงไปเลย ควันนะ มองจนควันร้อนจนมองไม่เห็นแกงเลย
แล้วก็แข็งละ ปิดฝาจะก็ใส่ผัก จบ
ปิดฝาพักเดือดแล้ว
ใส่ชะอม
ชะอมลงไปก่อนเลย
แล้วก็ตามด้วยผักกระเทียม ที่ใบยาวอ่ะก็
ผักชีฝรั่ง
ที่ฝรั่งเลยกับผักชีใบยาว หอมก็หอม
หอม
เสร็จเรียบร้อย หม้อก็น่ากิน
ค่ะ
ใส่ต้นหอมผักชีเลย แล้วก็ปิดฝาหม้อเสร็จละ ตามด้วยผักชี ต้นหอมผักชีเสร็จละสุกละ
สุกละ น่ากิน